ไว้เลยว่าเราสามารถที่จะนำนะพลังงาน energy นะด้านบวกนะคะด้านดีเนี่ยขึ้นมาต่อยอดตรงนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าเรื่องราวเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยที่โคชชมเล่าดูเหมือนว่านะคะดูเหมือนว่าเรากำลังจะเจอเซอร์ไพรส์ ที่มันจะเป็นแบบอีกด้านหนึ่งเนาะปรากฏว่าเฮ้ยในเวลาที่เรารู้จักตัวเองนะเรารู้จัก
ใช่
insight ของเราเฮ้ยเรานำสิ่งนี้ออกมาใช้ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะนะคะขอบคุณ11ล้านดวงใจนะคะสวัสดีพี่อีทโอ Channel ด้วยนะคะสวัสดีพี่ส้มนะคะสวัสดีพี่ทิพย์ค่ะนะคะสวัสดีพี่ๆ The Gang ทุกท่านเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้โค้ชถอดรหัสเสมอมาค่ะและก็โค้ชถอดรหัสก็ยินดีนะคะแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ตรงนะคะหรือว่าประสบการณ์ที่เราเคยฝึกฝนมาแล้วนำมาใช้กับชีวิตคือนำมาใช้นะคะใช้จริงๆเนาะใช้จัดการตัวเองนะคะ
อือฮึ
แล้วมันได้ผลค่ะ
อือฮึ
ชีวิตมันก็ยังดำรงอยู่ในเขาเรียกว่าแดนบวกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถยิ้มได้เราสามารถหัวเราะได้ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบางครั้งนะคะมันอาจจะเป็นเหมือนภูเขานะเส้นผมบังภูเขานะคะหรือบางครั้งเนี่ยจักรวาลต้องการให้เรา
อือฮึ อือฮึ
confirm รหัสที่แท้จริง
อือฮึ
นั่นก็คือเราต้องการอะไรในชีวิตเราก็บอกไปสิเราโชคดียังไงเราก็โชคดีซึ่งจะทำให้เราไม่หลงกลหลงทางกับสภาวะเป็นด้านลบนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับ
สวัสดีคุณเพนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเพนค่ะก็สำหรับสถานการณ์ต่างๆเนาะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันก็เข้ามาในชีวิตเนี่ยบ่อยครั้งนะบ่อยครั้งสมัยก่อนแล้วกันนะบ่อยครั้งสมัยก่อนหรือว่าอาจจะหลายๆท่านนะคะเวลาพบเจอสถานการณ์เข้ามาท้าทายเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
นำพากัน อยู่กันณจุดๆนั้นนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะต้องเดินออกมาหรือว่าเราไม่รู้ว่าเวลาเราก้าวออกมาแล้วเราจะต้องไปยืนอยู่จุดไหนนะยืนอยู่ตรงไหนนะประเด็นนี้นะคะแต่ประเด็นก็คือว่า ในเวลาที่เราเจอเรื่องราวแบบเนี้ยนะเจอเรื่องราวแบบเนี้ยขอให้รู้ไว้เลยว่า เป้าหมาย ของชีวิตคุณนะหรือว่าความสุขของคุณเนี่ยนะ กำลังขอให้คุณได้ทำการ confirm ให้หน่อยได้ไหม
อืม
ขอให้คุณได้ confirm ให้หน่อยได้ไหมว่าคุณยังคงต้องการเป้าหมายที่มันใหญ่อยู่หรือเปล่าเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายของชีวิตอยู่หรือเปล่าถ้ายัง confirm อยู่ให้คุณนะคะ เบนเข็มนะคะ ไปมีความสุขกับเป้าหมายของคุณทันทีค่ะ
ค่ะ
เพราะอะไรคะเพียงแค่ว่าส่งเขาเรียกว่า ฉากเนี้ยที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยถูกส่งมาเพื่อให้คุณน่ะ confirm เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
อืม
มันเป็นสิ่งที่บางครั้งเราก็ไม่รู้หรอก แต่มันเป็นกลไกของจักรวาล เราไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกว่า ไปกำหนดนะ หรืออาจจะมองน้อยไปนะ มอง เขาเรียกว่า คาดไม่ถึงอะ คือเราอาจจะเหมือนกับ ครูบาอาจารย์ท่านใช้คำนะ อย่าได้ดูถูก
อืม
อย่าได้ดูถูกความเป็นไปของธรรมชาตินะ ไม่งั้นมันก็เท่ากับว่าเหมือนเราอะไม่เห็นคุณค่า มองไม่เห็นศักยภาพของตนเอง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรเข้ามา บางครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ดูที่เป้าหมายของคุณ กลับเข้าไปโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ เอานำหัวใจของคุณไปอยู่อีกที่หนึ่ง ถ้าคุณรู้ว่าตอนนี้หัวใจของคุณมันว้าวุ่น หัวใจของคุณมัน เฮ้ย มันไม่แฮปปี มันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเค
อืมใกล้แล้วใกล้ระเบิดแล้ว
นำ <chuckles> โค้ชชงคะ
<laughs> ค่ะ
กรุณาวางสายตรงนั้นก่อน <chuckles> วางสายตรงนั้นก่อนมาค่ะ
วางสาย <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินน้ำเย็น
เออนะคะ
<chuckles> เราไปกินน้ำปั่นกัน
เออเราต้องพาตัวเองออกมาจากนะคะไอ้สิ่งที่มันก่อกวนหัวใจหรือว่าทำให้เราทุกข์นะคะ
ใช
นี่ก็เป็นบททดสอบหนึ่งที่มาแบ่งปันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่
่
confirm รหัสตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรนะคะหรือไม่เชื่อไว้วางใจว่าเราเจอสิ่งดีๆในชีวิตแน่นอนเออ
อืม ในได้อืม
เราก็จะ1พร่ำบ่น2วีนเหวี่ยงนะหงุดหงิด เราก็จะอยู่กับไหลไปกับสภาวะทั้งความคิดด้านลบหรือว่าทัศนคติ
ใช
ที่มันเป็นสัญญาณที่จะดึงเราออกนอกเส้นทาง
่ เนี่ยคือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายๆท่านไม่ทราบว่าเฮ้ยทำไมมันมีเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เข้ามาสู่ชีวิตเราบ่อยจังนะหรือว่าเข้ามาอีกแล้วเรื่อยๆเลยนะเจอแบบนี้เรื่อยๆเลยคือเราอะไปสร้างเขาเรียกว่าสร้างแรงสั่นสะเทือน
อืม <chuckles> อืม
และไอ้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยค่ะมันก็คือแม่เหล็กในการที่มันจะดึงดูดเหตุการณ์ใน mood and tone นะหรือว่าเหตุการณ์ในอารมณ์เดียวกันนะในความรู้สึกเดียวกันเนี่ยให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยตามทันตามหัวใจตัวเองทันนะตามหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวต้องมา <chuckles> คุยกันนอกรอบแต่ถ้าเกิดว่าพอเราตามหาเจอนะเราตามรู้ทันแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ้อตอนนี้เห็นไหมคะไม่ว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ไม่ดีเกิดขึ้นนะหรือว่าเป็นสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นให้รู้ไว้เลยว่าเราสามารถที่จะ กด cancel ฝั่งนั้นได้เหมือนกันเราก็ตั้งชีวิตของเราตั้งชีวิตใหม่ได้เหมือนกันเราพูดได้ทุกเวลาเราตั้งได้ทุกวินาทีพูดตอนนี้ก็ได้พูดคืนนี้ก็ได้ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าพูดวันหนึ่งพูดหลายๆรอบก็ได้
พูดอะไรคะเดี๋ยวให้พูดอะพูด
พูดในสิ่งที่เราต้องการพูดถึงชีวิตนะอารมณ์และความรู้สึกต้องการใช้ชีวิตแบบนี้ต้องการใช้ชีวิตด้วยอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้นะคะโอ้โฮคุณชมค่อยๆพิมพ์นะคะ <chuckles> ตัวอักษรตัวอักษร
อืม อืม <chuckles>
<chuckles> สวัสดีนะคะพี่ส้มนะคะแม่ส้มสมศรีนะคะยินดีต้อนรับนะคะพี่ทิพย์นะคะ Angel Tip Sales นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณพรวงลายน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างผลลัพธ์นะดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตนะคะโดยเฉพาะในเวลาที่
อืม
เราไปเจอเรื่องท้าทายของชีวิตนะ
<coughs> ค่ะ
เราจะทำอย่างไรนะ
อืมเนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะคะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งรหัสที่เราสามารถหยิบนำมาใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างนะคะพลังของความเชื่อหรือว่าความไว้วางใจที่เรามีต่อตัวเองนะคะ
อือฮึ
แน่นอนว่าการ confirm การส่งรหัสให้กับจิตวิญญาณภายในเนาะ
อือฮึ
เพื่อทำงานผสมผสานผนึกนะให้เป็นหนึ่งเนี่ย บางครั้งเราเองก็จำเป็นที่จะต้อง confirm รหัสตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ
อือฮึ
เวลาเรารู้สึกเจอเรื่องราวดีๆเราก็บอกอุ๊ยโชคดีฉันคือคนโชคดีนะฉันโชคดีนะโชคดีเหลือเกินบางทีเราจำเป็นมากๆที่จะต้องสั่นสะเทือนรหัสความโชคดีออกไปนะคะเพื่อให้มันแข็งแรงเวลาเราเจอเรื่องท้าทายที่แบบจ๊ะเอ๋มาไม่ได้นัดหมายนะคะหรือว่าโอ้โฮเที่ยวกำลังฟินเลยกำลังส่งพี่สาวกำลังแบบต้องแยกย้ายจากกันมันฟินมาก
อือฮึ
คุณพระฉันต้องมาเจอเซอร์ไพรส์
อือฮึ
ทำยังไงไม่ให้ใจเราหล่นทำยังไงไม่ให้เราไปตกหลุมอากาศนะเออ
อืม อะแล้วโคชชมดูสิพอเวลาเรา ได้เจอกับบททดสอบหรือข้อสอบแล้วเราเนี่ย นำพาตัวเองเข้าไปทำข้อสอบนั้น
อืม
ไม่ว่าเราจะทำผ่านหรือไม่ผ่านนะแล้วเรานำพาตนเองเข้าไปทำข้อสอบนั้นเนี่ย ผลลัพธ์
<chuckles>
ที่เกิดขึ้น เกินคาดไหม
เกินคาดนะเราเจอคนดีอย่างที่ใจเราตั้งไว้เราโชคดีอย่างที่ใจเราตั้งไว้นะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราอย่างที่ใจเราตั้งไว้เพราะ
แล้ว แล้วนอกเหนือจาก เงินที่เป็นเงินประกันได้คืนมาแล้ว มันยังไม่จบเพียงแค่นั้นไงเพราะใจที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าใจที่มัน confirm ถึงความโชคดีที่ได้รับอะมันดึงดูดไงคือเราสอบผ่านเราทำเห็นไหมเรายูเทิร์นทันนะเรายูเทิร์นทันเราทำข้อสอบข้อนี้ผ่านมันผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมันไม่ใช่แค่ว่าโอ้โฮฉันต้องการนะเป้าหมายคือฉันต้องการเงินประกันคืนแล้วฉันก็เลยได้เงินประกันคืนมันก็ไม่ได้จบแต่เพียงแค่นั้นแต่มันเป็นพลังงานของความสุขอะที่คุณส่งออกไปว่าเฮ้ยก็ต้องการใช้ชีวิตด้วย
อืม <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตทุกๆการใช้ชีวิตมันมี เขาเรียกว่าทั้งเหตุและปัจจัยทั้งสถานการณ์ต่างๆนะคะรวมถึงปัจจัยที่เป็น
ใช่ อืม ค่ะ
เงินๆทองๆ
เงินๆทองๆ
ก็เข้ามาสู่ชีวิตนะ
ใช่ เนาะแล้วเราก็กลับมาก็เขาเรียกว่าได้รับข่าวดีนะ <laughs>
อืม ได้รับข่าวดี อืม
เนาะมันฟินค่ะ
<chuckles> มันฟินนะ
นะก็เนาะ
ให้เราได้ใช้ชีวิตไง ก็เรา confirm ว่า
ได้ใช้ชีวิตนะคะ ก็มีงานเข้ามานะเออเราก็ได้มีปัจจัยนะคะที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตต่อไปนะคะมันเป็นพลังงานจริงๆนะคะทุกครั้งที่เราขยับอีกที่หนึ่งเนาะมันก็จะทำให้ไปดึงดูดนะคะเรื่องราวบางอย่างเข้ามานะเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่าง
เราไปเที่ยว เราจะใช้ชีวิตไง <chuckles> อา อือฮึ
happy และมีความสุขนะคะเราไม่หลงกลนะคะกับ
อือฮึ
หลุมอากาศที่ทำให้เราแบบจะต้อง แอบคิดไม่ได้นะคะอย่าไปแอบคิดนะคะหรือพอเรารู้ทันให้ตัดสัญญาณไปเลยนะคะ จำเป็นมากๆที่จะต้องใช้รหัสนะคะอย่างมั่นคงแข็งแรงจากข้างในนะคะขอบคุณยายเทพมากๆนะคะขอบคุณพี่ทิพย์ Angel Tips Sale นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณคุณแตงนะคะขอบคุณพี่ส้มขอบคุณคุณพรวงสายน้ำนะคะขอบคุณ พี่อีทโอ Channel ขอบคุณคุณเพนนะคะขอบคุณ พี่ติ๊กนะคะขอบคุณคนเดินป่านะคะขอบคุณพี่นานาขอบคุณครูพี่มิโกะนะคะขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามา เขาเรียกว่าส่งพลังใจนะคะ
อือฮึ
สนับสนุนโค้ชถอดรหัสเสมอมานะคะก็ ฝากกดไลค์กด love นะคะกดแชร์ให้กับโค้ชถอดรหัสด้วยนะคะถ้ามีเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาใช้หรือว่าเราเจอเหตุการณ์ที่เราสามารถ เขาเรียกว่านำมาใช้กับชีวิตแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็ยินดีนะคะมาแบ่งปันทุกท่านนะคะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
ค่ะ
ก่อนจากกันให้โค้ชชมสรุปสักหน่อยไหม
ก็ โอ้โฮได้เลยค่ะ <chuckles> ก็สรุปหลายรอบแล้วงั้นสรุปอีกก็ได้นะคะ
นิทานเรื่องนี้เขา สอนให้รู้ว่า
ค่ะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะ เรา สภาพนะคะสภาวะจิตใจของเราคือแม่เหล็กค่ะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเป้าหมายเราต้องการนะคะ บางครั้งเราจำเป็นที่จะต้อง confirm ข้างในนะเพื่อ ผนึกความเชื่อนะคะเชื่อและไว้วางใจ ในการดึงดูดเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะมันสร้างจากข้างในค่ะถ้าเกิดข้างในเรามั่นใจ100%ล้านเปอร์เซ็นต์นะสิ่งนั้นก็จะเกิดตามข้างในของเรารู้สึกนะคะและทัศนคตินะคะหรือว่ามุมมอง ความรู้สึกคำพูดมันก็ผลิตออกมาจากข้างในนะคะถ้าเราไว้วางใจเนี่ยเราจะวางทุกอย่างอย่างสบายไม่ว่าผลลัพธ์นั้นมันจะออกมาแบบไหนเราก็ไม่สูญเสียความสุขค่ะ และความสุขนี้แหละค่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวส่งเสริมนะคะตัว support พลังงานของเงินเข้ามาสู่ชีวิตค่ะนะคะกลับมาก็เจอข่าวดีเรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา สม่ำเสมอนะคะ เหมือนพวกเราได้รับโอกาสเนาะ ได้รับรหัสนี้มานะคะและนำมาใช้กับชีวิตนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
จนถึงวันนี้เนาะ
คือพอเรารู้ถึงวงจรนี้เราก็เลยนำวงจรเนี้ยมาตั้งรหัสกับชีวิต
อา แล้วมันยังมี
มันก็เลยทำให้วงจรชีวิตของเราอะมันเข้มแข็ง
ค่ะ
เป็นรากฐานที่เข้มแข็ง
ใช่ แล้วมันมี ยังมีข้อสอบอีกหลายข้อสอบที่เราทำผ่านนะ ไว้โอกาสหน้าเราจะมาแบ่งปันนะคะ เมื่อเราทำข้อสอบนี้ผ่าน
อือฮึ
ทำไมจักรวาลได้ส่งของขวัญให้เรา และทำให้เราได้มากกว่าเดิมด้วย
อืม เซอร์ไพรส์
นะ
เนาะ
เออ มาแบบเดี๋ยวมาเล่า
เกินคาดตลอด
มันเกินคาดตลอดนะคะ เดี๋ยวมาเล่าสู่ให้ฟังใน ไลฟ์ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ติดตามนะคะ กด love กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะทุกท่าน ฮัลโหลนะคะ เด่น DIY นะคะ
อือฮึๆ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ 14ล้านดวงใจนะ
โอ้โฮสวัสดีค่ะพี่เด่น
พี่เด่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่เด่น สวัสดีค่ะ พี่เด่น
<chuckles> พี่เด่นค่ะ
พี่เด่นค่ะ พี่เด่น
น้องซีจำได้ <laughs>
เนาะ <chuckles> ขอบพระคุณมากๆค่ะ 15 ล้านดวง